เฮ้ย ร้านอาหารไทยกำลังหายใจรวยริน รายได้เหลือแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์จริงเหรอ ใช่ ต่างจังหวัดดิ่งหนัก รายได้หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ต้นทุน ค่าเช่า ค่าแรง ค่าไฟไม่ยอมลง จังหวัดใหญ่บางแห่งพอทรงตัว ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถามหน่อย จะอยู่รอดยังไง ถ้าเงินเข้าลดครึ่ง แต่ค่าใช้จ่ายยังเท่าเดิม นางฐนิวรรณ กุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทยเปิดใจว่า สมาคมกำลังถูกขอความช่วยเหลือจากเครือร้านอาหารและธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างต่อเนื่อง เพราะยอดขายร่วงไม่หยุด แต่ค่าใช้จ่ายยังพุ่ง สิ่งที่ทุกคนรอคือโครงการคนละครึ่ง หรือรูปแบบ Co-payment ที่รัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่ง ให้คนกล้าออกมากินข้าวนอกบ้าน เที่ยวสั้นใกล้บ้าน เงินก็จะหมุน เศรษฐกิจก็จะได้หายใจ ข้อเสนอชัดๆ คนละครึ่ง Co-payment รัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่ง ดึงคนออกมากินข้าวนอกบ้าน เที่ยวใกล้บ้าน ให้เงินหมุน แผนกำลังเดิน นัดพบกระทรวงการคลังภายในสิงหาคมนี้ หวังกันยายนกดปุ่มมาตรการ หลังงบปี สองห้าหกเก้า ผ่านแล้ว เส้นตายคือ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนปีใหม่ ถ้าไม่อัดยาแรงตอนนี้ หลายร้านอาจไม่มีทุนพอรับ high season แพลตฟอร์มเดลิเวอรี่ก็ซบ วงใน ไลน์แมน โดนหางแรก ยอดสั่งบางที่ร่วงยาว นี่ไม่ใช่ตัวเลขบนกระดาษ นี่คือครัวจริง คนจริง ชีวิตจริง ถ้ากำลังซื้อไม่ฟื้น เปลวไฟในครัวไทยจะค่อยๆ ดับ คุณคิดยังไงกับ Co-payment คอมเมนต์ด่วน แชร์ให้ถึงคนที่ควรเห็น ก่อนที่ป้ายปิดกิจการจะขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งร้าน